ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ณ หอประชุมอนุสรณ์ ห้าสิบเก้า ปี โรงเรียนสา จังหวัดน่าน พลตรีคณิศร อาสมะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการ โดยมีพันโทศุภกร ผู้จันทร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบสี่ ประธานกรรมการตรวจเลือก สัสดีอำเภอเวียงสาพร้อมด้วย นายอำเภอเวียงสา ปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการนี้ภายในบริเวณที่ตรวจคัดเลือก ได้จัดเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอเวียงสา ได้จัดจุดตรวจคัดกรองตามมาตราป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา อย่างเคร่งครัดค่ะ ให้ทหารกองเกินทุกคนใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะตลอดเวลา หลังจากนั้นได้พบปะพูดคุยกับญาติทหารกองเกินและกำนันผู้ใหญ่บ้าน เชิญชวนให้ทหารกองเกินที่มาตรวจเลือกให้สมัครเข้ามารับราชการทหารกองประจำการ มาเป็นครอบครัวเดียวกันสู่ทหารอาชีพ นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน